สียอดนิยมสำหรับคนรักปลา หมดกังวลเพราะไม่ปนสารอันตราย สีทาบ่อปูนคุณสมบัติพิเศษ สีแฮปปี้ฟาร์มอีพ็อกซี่รักทั้งคุณรักทั้งปลา เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บอกเลยว่าทาง่ายเหนียวลื่น แถมทาได้พื้นที่เยอะ แห้งเร็ว และติดทนนานทันใจแน่นอน สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยขอพาทุกคนมารู้จักกับ DIY ไอเทมของคนรักปลา best seller ที่ช่างทำบ่อปูนบ่อปลาคาร์ฟมืออาชีพเลือกใช้ คนเลี้ยงปลามั่นใจ ปลอดภัยปลอดสารอันตราย ทาแล้วบอกเลยว่าบ่อปูนซีเมนต์สวยเนียนวาวบ่อปลาสวยเนียบปลอดภัย ปลาว่ายน้ำอย่างอารมณ์ดี เพราะไม่มีสารตกค้างและไม่มีสารอันตรายแน่นอนค่ะ จะช่างมือใหม่หรือช่างจำเป็น ช่างไหนๆก็สามารถทาได้ แค่ผสมเนื้อสีกับฮาร์ดเน็ตก็สามารถทาได้เลย บอกเลยว่าเนื้อสีเนี่ยเหนียวข้นกำลังดี กระป๋องนี้ขนาด 1 แกลลอนสามารถทาได้พื้นที่ประมาณ 25 ตารางเมตร นอกจากนี้ยังช่วยเสริมความงามให้กับบ่อปลาคาร์ฟของคุณได้อีกด้วยนะคะ จะงานซ่อมบ่อเก่าหรืองานสร้างบ่อใหม่ มั่นใจไม่เป็นอันตรายกับปลาแสนสวยของทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ Happy Farm Epoxy สนใจสามารถสั่งซื้อออนไลน์ตามลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือโทรศัพท์ได้ที่ 083 002 5544 พร้อมบริการจัดส่งฟรีจัดส่งด่วนทั่วประเทศนะคะ